สวัสดีครับผมวันนี้มีรถไถ KRT ครับ140 plus นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี 53 นะครับ อุปกรณ์ประกอบไปด้วยตัวชุดดันหน้าและผานหลังนะครับ เป็นผาน 3 ครับตัวนี้ สีสันเดิมๆครับ เครื่องดีมากครับผม ระบบใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 119,000 บาทนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เบอร์โทร 0833705189 นะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมมาลองขับได้เลยนะครับผม สภาพสวยมากครับ สตาร์ทแบตเตอรี่ได้สบายครับตัวนี้ ขอบคุณมากนะครับ